สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยมีดห้าเล่มนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนานะคะ หกมิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนานะคะ เจ็ดมิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา แปด มิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ความกว้างอยู่ สองจุดหนึ่ง สันหนา เจ็ด มิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่ห้าเล่มสุดท้ายนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ความกว้างอยู่ สองจุดสี่ สันหนา หก มิลค่ะด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ มีทั้งหมด ห้า เล่มนะคะ วันนี้มาปล่อยออก มีทางร้านเราทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกรีวิวจากมีดจริงนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนฟรีไม่เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสรรสายจ๊วดด้วยนะคะ และช่อง YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อคำรีวิวนะคะ ลองเปิดใจมีดช่างสรรไปใช้ดูนะคะ จะเป็นอย่างที่แม่ค้ารีวิวหรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ วันนี้มาปล่อยออกเล่มละหกร้อยห้าสิบนะคะ